เอาให้ตรงๆเลยโอเค นั่นแหละสวยงาม โอ้ยเนี่ย กระจกไม่เรียบ นะ
สร้างโกดังขายดีกว่าไหม
ขายก็ดัง
ใช่ไหมขายโกดัง ไกด์เอาไหม ไกด์แต่งร้านแต่งมอเตอร์ไซค์ในโกดัง
จริงเหรอ เรียบร้อยนะ แค่เรียบร้อย แหมเล่นน้ำก็มันเลย น้ำกำลังโอเคเลยสะอาดเลยเงี้ย เจ็ดศอกนะครับ ท้องหกสิบห้า ยาวสามเมตรห้าสิบ อันนี้หัวล้อมนะหัวตัดท้ายตัด หนาสองมิลเกรดสามจุดสี่นี่เครื่อง อี ที ร้อยสิบ เครื่องสูบเดียวนะครับชนกับปั๊มอุดมนะครับอันนี้มีชุดดัน อ่าอันนี้ พี่เขาต้องการซันว่าครับซันว่าทองเหลืองอย่างดีอ่ามีขับดันด้วย
แหมชอบเลยแดดร้อนๆเล่นน้ำ ตกเย็นก็จะเป็นไข้
<laughs> อันนี้กรอกน้ำมาครับอันนี้กรอกมาแล้ว ระหว่างรถ มันระหว่างยกก็ออกหมดแล้ว ลองอีกทีครับ เบาๆก่อนนะเดี๋ยวเปียก ได้ลองเสร็จแล้วนะครับ นี่สวน ผู้กับโจ อันนี้ครับ อันนี้มาส่งเรือนะครับ ที่คลองสิบ หมุนเลย อีกสองรอบ อีกสองรอบ แค่เรียบร้อยแล้วนะเท่
เรือเรือมีพวงมาลัยมันสามารถ เครื่องออกไฟอกอากาศได้นะเจอในในแบบบ่อฟอกอากาศอ่ะ บ่อบ่อบ่อปลามันฟอกอากาศ มันฟอกอากาศได้เนี่ย
ที่ใหม่ครับเลยติดลมหน่อย เดี๋ยวคันนี้เลยครับแรปเตอร์ยก เดี๋ยวจะทำการ
ได้มั้งอย่างเงี้ย ได้พี่
อันนี้เอาฟอร์ดนะครับ ลาก โปร เอาแล้วเอาแล้ว จบครับยกขึ้นได้แล้วโอเคกลับบ้านได้แล้ว เนี่ยได้แวะกินเตี๋ยวเลย นี่ครับลุงชวนคนคลองสี่ มาขายก๋วยเตี๋ยวคลองสี่เลยนะนี่มาแล้วครับ อันนี้ครับอันนี้ป้าแมวครับ <laughs> ป้าแมว